ไ็ดแอ้ไมนเดือรยไ่เป็นมเ้ยติปิกาอาราิกาเดือ c เดิก้ปิกอรปิะเอ้ยอันนี้มันอันนี้แม่นน่ะ่ชวนกาแฟติปิกาอาราปิกาไอ้กะของรัชมีเด้อรัชมีเด้อเหนอนนี้โอ้ย คำปลูกกาแฟให้ละเรียบร้อยละไม่ในเจ้าของเออดิเดียรนี่มันเออเจ้าของบ่เคยเห็นจักเทือกันนี่มันนี่มันนี่ใกล้สิได้มาแล้วจะมาเออใกล้สิได้มาแล้วจะค่อยมาเอาฉันสิเปิดเฉพาะ้านขายกาแฟนะนี่ยเห็นดิเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นมากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยรัชษมีสิได้เก็บละอันนี้อันนี้โอเคนี่สิล่ะบ่ อันนี้สองเอ็กตาร่วนกาแฟดิปิกาอาราบิกาอันเขาดูบัดุบนนี่ยแหละอืมอืมเวลาเก็บนี่เก็บดอกม้ไม่จได้เลยอืมไม่ยังสามปีตัวนี้ ตัวนี้กะตัวนี้กะติมอตีตัวนี้เป็นกะติมอแต่ว่าส่วนของเฮานี่ติปิก้าติของแพงสุดเด็ของงันนี้ติปิก้าอาราปิก้าย่อมย่อมเอาของแพงเมื่อไหร่ติปิก้าอาราปิก้าติปิก้ามันเห็ดมันปลูกยากแท้ๆเลยอันนี้นะในมันปลูกยาก มันปลูกยากมันหมักเป็นโรคคีเมียงอันหมักเป็นโรคคีเมียงเห็นปะแต่มันก็เริ่มสีไดเก็บแลไดีนะคือเป็นมากเลยดีนี่เออนี่ก็คักคักคักจังสีเลสจันสีละถูกต้องแล้วครับเนี่ยเรอเนี่น่คัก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 สีละวอล้นดเล่าก็แถมากแถมมา นี่แะส่วนรัศมีเดอส่วนกาแฟนี่นะสองเอกตานี่นะเห็นไหมนี่ไม่เคยเห็นส่วนตัเองจักเือมเคยมาคยกันลยกัยอมกันละคยกัยอกันลมาเห็นกับปุเป็นอาศัยมูมูคูบมมาพึ่งให้กับเจ้าพ่อใส Ồ, oh, bốc nhanh nhanh hả? Ok, bình đèn mà tiền Ồ, oh, đi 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 Ơ, mình đang phải cầm năng Đi chạy lắm, à, Đi thương